ดังนั้นการเริ่มต้นทุกวันนะครับ มันก็ต้องวัดลูกค้าจรทุกวันนะแล้วเราจะเหนื่อยมากกับชีวิต แต่ถ้าเราสร้างฐานลูกค้าประจำไว้นะครับ มีคนนัดแล้วมีช่วงเวลาที่ไม่ได้นัดที่มันลด ก็ไปรับลูกค้าจรหรืออะไรต่างๆเข้ามา ไอ้อย่างนี้ต่างหาก มันจะให้การันตีได้ว่าแต่ละวันพี่มีลูกค้าพื้นฐานเต็มคิวกี่คน ดีกว่าไปนั่งวัดวาว่าแต่ละวันเนี้ยจะมีลูกค้าจรหลงมากี่คน ดังนั้นสร้างคุณค่าตัวเองให้มีการ follow up ติดตามเราอย่างนี้ไว้นะ เฮ้ย อันนี้สำคัญมากถ้าจะเอาดีกับมัน แล้วสิ่งที่โชคสอนฟังไว้เลยนะครับ โชคไม่ได้สอนให้พี่ไปเป็นหมอดูที่เก่งนะ แต่โชคต้องการคุณค่าจริงๆให้โชคสอนน่ะ ก็คือให้พวกพี่ตกผลึกกับชีวิตตัวเอง รู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเอง แล้วทำตัวเองให้มีความสุข แล้วก้าวไปสู่จุดที่พี่ต้องการให้มั่นคงให้ได้ แต่ถ้าพี่เข้าใจตรงนั้นได้ พี่ก็จงเมตตากลับมาช่วยแนะนำคนรอบข้าง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือเป็นลูกค้าพี่ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังไว้ใหม่นะ วิชาดีด้วยคุณกับผู้ใช้ ถ้าพี่จะสร้างภาพว่าตัวเองเก่งดีอย่างนู้นใช่ไหมครับ แต่ตัวพี่ยังกระจอกอ่ะ แล้วพี่จะเอาตัวเองเป็นจุดขายลูกค้าเชื่อยังไงจริงไหม ดังนั้นพี่อย่าลืมสร้างตนเองด้วยเพื่อเป็นความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่พี่จะสร้างต่อไป ข้อนี้สำคัญมาก อย่าลืมเป็นแบบอย่างให้เห็นนะ จริงแล้วนะครับ โชคเช่าห้องสอนที่ไหนก็ได้ เพราะปกติคอร์สโชคอ่ะ สิบห้ายี่สิบคนอ่ะเต็มทุกคอร์สเลยนะ โชคเคยสอนหนักสุดนะอาทิตย์เดียวแปดครั้ง เช้าบ่ายเช้าบ่ายนี่ก็เต็มทุกคอร์สเลยนะ สิบห้าคนขึ้นนะ แต่ทำไมโชคเอาแค่หกคนเจ็ดคนอย่างเงี้ย โชคสนุก โชครู้สึกว่ามันเต็มที่ในการเต็มที่ แล้วทุกวันนี้ในการสอนของโชค โชคจะขออนุญาตพี่ทุกคนก่อนเลยว่า ขอเป็นตัวเอง อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเล่าให้หมดสอนให้หมดสอนให้หมดไม่ต้องกัก เขาจะได้แค่ไหน ต่อคอร์สนี้ยังไม่ได้คอร์สหน้าเดี๋ยวก็ได้ คอร์สนี้ยังไม่ได้ไปสร้างประสบการณ์เดี๋ยวก็เข้าใจ แต่อยู่ๆนะครับ ลดตัวเองลงมาให้เข้าตามที่เขาคิดว่าเขารับได้ แล้วพี่จะได้คุณค่าอะไรจากโชค แล้วพี่ไปเรียนที่อื่นดีกว่าไหม โชคจะคิดอย่างนี้เลยนะ โชคจะเต็มที่กับพี่ทุกอย่าง ในเรื่องเทคนิคอะไรมุมมองทุกอย่างต้องใส่ให้หมด เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราเก็ตกับมัน แปลงลงทุกศาสตร์ได้หมดเลย แค่นั้นเอง อ่ะ มีอะไรจะถามอีก พี่ชายมีอะไรจะถามไหม
ชัดเจนแล้วครับ
พี่ต้อยล่ะ พี่น้อย
เห็นพี่บอกว่าจะถาม
ไอ้คุณเอ๋ กูว่า กูว่ามึงอะงานหยาบแล้วล่ะ
ถ้าเจอลูกค้าแบบชอบถามแนวเรื่องเทพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
พี่ครับ
ว่าตัวเองมีอะไร เจอบ่อย
พี่หาไพ่เทพติดไว้ชุดหนึ่ง แล้วจงเป็นเทพที่เป็นเทพแบบเหมือนว่ากีตาก็ได้เหมือนที่เห็นนะครับ แล้วให้เขาตั้งจิตแล้วให้เขาเปิดมา พี่รู้ไหมเทพที่ได้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งองค์จิตที่คุ้มครองพี่จบไม่ต้องมาตอบจากเรา เพราะสิ่งที่เขาหยิบเขาศรัทธาเขาเลือก พี่ครับตั้งจิตเราเพียงแต่ได้อะไรรู้ไหม พี่ครับ คราวหน้าได้ไหม พี่เตรียมดอกไม้มา จะเปิดจิตเปิดเทพให้ เราก็เตรียมไพ่เทพมาให้ ลูกค้ามาเชิงพิธีกรรมความเชื่อก็ต้องใส่พิธีกรรมความเชื่อไป เข้าใจไหม แล้วไม่เป็นคำพูดเรา แล้วโยนอะไรรู้ไหม มึงเปิดเองนี่ เราใช้คำพูดครอบว่าอะไรรู้ไหม พี่รู้ไหม มหาเทพที่พี่เปิดได้นี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ บารมีพี่ชาติก่อนปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดานะ ที่ใครจะเปิดได้ เพราะปกติใบนี้แทบไม่มีใครเปิดได้เลยนะ นี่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  สุดท้ายเป็นไงล่ะ น้ำลูกยอใครๆก็ชอบ แล้วเชื่อไหมเวลาเขาได้เขาจะเป็นความภูมิใจ พี่ครับต่อไปนี้นะ เทพองค์เนี้ยไม่ชอบประเภทที่ว่าโกงเบียดเบียนหรือเอาเปรียบใครท่านมาเป็นผู้ให้หรือต่างก็ยกตัวอย่างไปนะครับ เพราะเทพส่วนใหญ่ก็ทำความดีอยู่แล้วจริงไหม ดังนั้นนะครับพี่พี่ต้องรักษากฎข้อหนึ่งไว้นะที่ท่านไม่ชอบคือห้ามโกงและเบียดเบียนผู้ใด ชีวิตพี่จะมีความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยนะถ้าพี่ทำได้ ดังนั้นเวลาทุกข์หรือวิตกกังวลอะไรแล้วแต่นะครับกราบไหว้ระลึกถึงท่านถึงไม่เจอองค์แต่ให้ระลึกถึงท่านไว้อยู่กับองค์พี่ เพราะเขาอยู่กับองค์พี่อยู่ในตัวพี่อยู่แล้ว เป็นส่วนหนึ่งที่พี่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว คือความเป็นจริงไม่ใช่เหรอ ดังนั้นสุดท้ายนะครับ เราไม่ต้องมานั่งแบกรับแล้ว เพราะพี่โชคกำลังเข้าใจว่าพี่น้อยกำลังอึดอัดใจว่าถ้าเราจะตอบยังไงดี มันใช่ไหม มันชัดเจนไหม มันอะไรยังไง
ค่ะเพราะเจอบ่อยแบบอาจอาจจะเป็นว่าส่วนหนึ่งที่เราเริ่มเริ่มเรียนแล้วก็เจอแบบสายนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ครับกำลังจะบอกไว้ว่า เรียนรู้ทุกสายเป็นสิ่งที่ดีงาม เพราะเราจะได้รู้เหลี่ยมของทุกคนทุกระดับ แต่บางครั้งเวลามาถึงจุดยืนโชคนะครับ แล้วคิดดูนะครับ โชคเอาสององค์นี้ขึ้นมา แสดงว่าไม่มีตัวตนของโชคอยู่บ้างเลยเหรอ เพราะโชคมีในจริตพวกนี้อยู่หรือเปล่า แต่โชคเป็นคนที่ว่าสอนด้วยเหตุด้วยตรรกะ แต่เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องอยู่ในใจโชค ดังนั้นถึงได้บอกว่าโชคเตรียมมาต้องมาเป็นดาวเรืองต้องต่างๆมา สุดท้ายไม่ได้ไหว้โชคคือไหว้ใคร ก็ไหว้คู่นี้แหละ แค่นั้นเอง เพราะขนาดตัวโชค
ครับ
กับพี่ต้นและเด็กทุกคน พ่อทำงานด้วยนะ
ช่วย <laughs> ไม่ใช่จ้ะช่วยก่อนอย่าเพิ่งทำงาน
ก็ใช่ไหมก็บอกให้ทำงานด้วยนะ ก็แปลว่าอะไรไหมประทานพรประทานโชคลาภประทานลูกค้าให้ด้วย ขนาดไม่เชื่อเราก็ต้องอะไร
ใช่ครับต้องมี
เราก็ว่าเพราะเราให้อานิสงส์บุญกุศลหรืออะไรต่างๆทุกอย่างนะครับ ทุกเราได้นะครับ เราก็เติมให้ท่านจนท่านกลายเป็นว่าโลหะที่ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว เป็นความเชื่อที่มีมูลค่ามากๆ มากเลยนะพี่แสนสองนะ ก็คู่นี้แสนสอง <laughs> มากไหมล่ะ แล้วหนักมากเลยนะพี่ ก็กลายเป็นว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เป็น skill แต่เราก็เชื่อแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง เราอยากได้อะไรต่างๆเป็นไงบ้างเราก็ ดังนั้นสำหรับเราเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วรู้ไหมทำไมทำไมโชคถ้าจะโชคดูดวงหรือให้คำปรึกษาคนนะถ้ามาที่นี่นะ โชคก็จะบอกว่าดูดวงให้เสร็จก่อน โชคจะรู้ปัญหาแล้ว แล้วให้ขอดาวเรืองต่างนะครับ อธิษฐานขอ ขอจะบนบานจะอะไรต่างเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับโชคแต่ถ้าสำเร็จเขาก็รับผิดชอบเองเพราะสำหรับโชคเขาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ในห้องเนี้ยที่บันดาลให้โชคมีทุกวันนี้ผ่านพ้นอุปสรรค ดังนั้นกลายเป็นว่าเรามีความเชื่อ วิกฤตโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ยังอะไรว่าจะรอดไหมพ่อจะรอดไหมแม่ บางครั้งเวลาเรามองเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยแม่งเขายิ้มให้ว่ะเฮ้ยรอดเว้ย ก็ดูสิเห็นไหมครับหน้าเดี๋ยวผมก็ว่าจะอมยิ้มมีความสุขแล้วต่างเนี่ยเราก็กลายว่าอะไรเราก็มีความสุข
อมยิ้ม
ดังนั้นเราเชื่อในใจของเราแต่ไม่ได้นำให้ใครเชื่อแต่สำหรับคนที่ทุกข์มาก็คือจุดดึงดูดหรือหรือว่า rare item ของร้านเนี้ยก็คือคู่เนี้ย ที่จะศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้ไม่ใช่โชคศักดิ์สิทธิ์โชคแค่ชี้นำเหตุและผลแต่สำรวมจิตสำรวมศรัทธาเขาก็คือคู่เนี้ยดังนั้นโชคก็จะดันให้เขาไม่ต้องมาไหว้โชคก็ไหว้นี้จบ ขอเอาเองรับปากทำอะไรงานก็เรื่องของเขาแต่สำหรับโชคอ่ะถือว่า ใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์กว่าหลวงพ่อดังๆอีกสำหรับโชคนะโชคเชื่อว่า เจ๋งที่สุดคือคู่นี้ ขอโทษนะครับ เลขก็ห้าห้าทับห้าเก้าด้วยนะ ตอนได้มาเป็นไงบ้างตามได้ แต่พูดถึงไอ้รถคันดำสิ พี่รู้ไหมโชคเพิ่งบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยสี่หกหกสี่ตามไว้นะซื้อมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเป็นไงบ้างโชคซื้อสี่หกมา
ใช่ใช่ ครับ ถูกข้างหน้าอีก
เกือบสามสิบใบอ่ะ กูมั่นว่าสี่หกหกสี่กูก็พอแต่กูลืมไปว่ากูซื้อแต่สี่หกมันออกหกสี่พวกนี้เป็นไงบ้างพวกขาแทงหวยเป็นไงบ้าง
เขาถูก ครับคนนู้นเขาหาถูกกันเต็มไปหมด
มั่นใจปกตินะโชคก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับชุดสองชุดไม่อะไรมากแต่คราวนี้ตามล่ากับมันเลย เพราะทะเบียนรถคันดำอีกคันหนึ่งอ่ะมันสองสองสี่หกมันออกสองสองไปแล้ว แล้วก็ออกสองสี่ไปแล้วมันก็เหลือแค่สี่หกหกสี่เป็นตัวนั้นอ่ะ เพราะมั่นใจมากเพราะตอนนั้นนอนแล้วฟ้าผ่าเปี้ยง คือฟ้าผ่าในจิต เปี้ยงเหมือนข้างหูนะครับแต่จริงๆไม่ได้อะไรนะครับฟ้าผ่าก็กลายว่า ครูเขาเตือนว่า เหมือนให้สวดมนต์นั่งสมาธิเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคขี้เกียจไง เปี้ยง พี่ครับผ่าลั่นหูแก้วหูอื้อนะในความในความจริงมันอื้อ แต่มันไม่ได้ผ่านะ ก็แปลว่าให้ลุกขึ้นมาสวดมนต์อะไรต่างๆในความเชื่อจะเป็นอย่างนั้นไง ก็เลยมั่นใจว่า แหม งวดนี้นะ สามสิบกว่าใบ ชุดห้าใบสองใบสามใบตามเก็บหมดเลยนะไปฉี่ปั๊มไหนแล้วมีแผงลอตเตอรี่หน้าปั๊มนะ เก็บหมดเลยนะ สุดท้ายแม่งหมดไปสี่ห้าพัน แต่ เอาแค่สนุก แต่ชีวิตจริงของพวกโชคอ่ะเหมือนถูกหวยกันทุกงวดอยู่แล้ว สมมติขายเพชรน้ำร้อยได้ก็เหมือนถูกหวยไหม
ใช่
ก็เหมือนสามตัวตรงอ่ะร้อยคูณร้อยอ่ะคิดอย่างนี้ดีกว่า มันก็กี่หมื่นแล้วล่ะห้าหกหมื่นไหม ก็เนี่ยอารมณ์มันจะเป็นอย่างนี้เราเราเลยมองเป็นเรื่องปกติ ไอ้คำว่าอารมณ์เหมือนถูกหวยนะครับ ต้องพี่โจ๊กเจ้าของบริษัทมหาชนพลังงานเนี่ย น้องโชครู้ไหมว่า พี่เหมือนถูกวันแจ็คพอตทุกงวดเลยนะ พี่ไม่ต้องมานั่งเฝ้าวิงวอนพระเจ้าองค์ใดนะให้พี่ได้ถูกหวย แต่พี่สร้างขึ้นมาให้เสมือนถูกหวยได้ทุกงวดและแจ็คพอตด้วย ก็น่าหรอกแม่งกำไรต่อปีเจ็ดร้อยถึงพันล้าน กำไรในหุ้นเขานะ เออ เราก็เลยเข้าใจว่าถ้ากูอยากถูกหวยกูต้องสร้างช่องทางให้ก่อเกิดรายได้เหมือนถูกหวย
ช่วง
เอาสองตัวก่อนได้ไหมสามตัวก่อนได้ไหมหรืออะไรต่างๆค่อยๆไล่ไป
ชื่อ
ว่าไป
ว่า
เนี่ย ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมา
ให้
มันไม่ได้ยาก
ให้ของช่วง
แต่สิ่งที่ยากนอกเรื่องไปไกลอีกแล้ว
เข้าขายมันจะไม่ได้ถูกไง ทำไปทำขายอะถ้าไม่มีขายมัน
พี่เห็นภาพนี้ไหม กระแสคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อะไรที่เห่อกันจะเป็นไงบ้าง แม่งยากคดเคี้ยวแก่งแย่งเป็นไงบ้าง
ทำเหมือนที่พี่บอก
แต่อะไรที่มันง่ายๆอย่างเงี้ย ขอโทษนะครับ อันนี้คือโชคเลยอะ
เข้าของ
พี่ครับทะลวงความคิดสิ
แล้วยอด
ทะลวงกำแพงความคิดในอัตตาพี่สิ
แล้วแล้วยอด ยอด
แล้วพี่จะไปถึงปลายทางได้ง่ายกว่าไหม
จะได้ดึง
แล้วเป็นทางที่เดินคนเดียวด้วย และนี่แนะนำเหมือนว่าแนะนำพี่พี่มาด้านนี้เถอะ
แล้วเราโอนเข้าบัญชีใครเพราะว่า
รับรองแม่งแจ่มเลยนะเพียงแต่ยากนิดหนึ่งในการที่จะระเบิดความคิดตัวเองทิ้งอะว่าอัตตาตัวเอง
เรา
comfort zone เองมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าพี่ทำได้เป็นยังไงบ้าง มันเป็นทางตรงสู่ความสำเร็จนะ ไม่ต้องแก่งแย่งไม่ต้องมานั่งอ้อมไม่ต้องมานั่งอะไรแล้วคาดหวังไปเองว่าเสียเวลา ดังนั้นการเรียนการเรียนอย่างลองผิดลองถูกในทุกที่นะครับ ก็เหมือนลงหลงในเส้นทางเนี้ย เพราะสุดท้ายเวลาพี่เรียนพี่ต้องการเลยไหมชีวิต success ลูกค้ายอมรับผลที่ได้กับลูกค้าเป็นยังไงบ้าง ผลกับชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง นั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการจริงไหม แล้วที่โชคให้อ่ะมันก็เป็นความจริงไหมล่ะที่พี่ต้องการ พี่ครับแฟลชไดรฟ์มาก็ได้เดี๋ยวโชคให้หมดเลย ไฟล์ทุกไฟล์อะไรต่างๆที่ได้ครับโชคให้หมดได้หมดเลย เพราะสุดท้ายเอาไปสอน เฮ้ยโชคไม่แคร์ไม่อะไรต่างๆนะ เพราะว่าโชคไม่เอาไม่เอาเหี้ยอะไรในศาสตร์พวกนี้เลย ดังนั้นโชคปล่อยไปเต็มที่ ใครจะเอาต่างๆตรงนู้นตรงนี้ไฟล์สำคัญ เอาไปให้หมดเถอะ เพราะอะไรรู้ไหม เอาไปเผื่อแผ่ เพราะว่าสุดท้ายนะ ภาพทั้งหมดเนี้ย ถ้าพี่ไปอธิบายลูกค้าหรือสอนลูกศิษย์เป็นไงบ้าง มันมีสเกลของอะไรต่างๆ พี่เห็นไหมลำดับภาพเสมือนจริงใกล้เคียงจริง กว่าโชคจะหาได้ในเน็ตเป็นไงบ้าง แม่งนั่งค้นตาเหลือกเลยเมื่อคืน ดอกจิกหรือรอยจูบ เห็นไหม จมูกปาก จมูกปาก เห็นไหม เราเรียกว่าภาพแห่งจิตใต้สำนึก อย่างเงี้ย ถึงจะเป็นหนึ่ง A หลามตัด ถ้าเราจะทายเป็นภาพง่ายๆอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีอะไรนึกออกไหมครับ สุดท้ายนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ต้อง